บัดนี้ อานุสนสืบเรื่องชาดกเทศนิทานไข่ มหาพ้นชมไพรละดาดดาดงกวง หลังจากลวงพลานได้เท่าพลามไปตามซอง มองเบิ่งเขาเล่ายืนก็เดินดันดอกดุงเดียว ลัดเล่งเลี้ยวถึงเขตพระฤาษี พระมุนีทรงศีลซื้ออจุตตาทาน ลาติการสีมาเยี่ยมสุริโยคอยตำคำมาพอมืดมัว ที่เศร้าหอนดอกพ้นกาย ลวงเข้าไปเขตค่ายดอกไว้ทานพระฤาษี อันชุลีย่อยกอาภิวันธนานอม จอมมุนีก็เลยว่า จับสำเนาสีดา ว่าดูก่อนพระมนาเจ้าสิมาบวชบีถึงพี่หลอกเรื่องยัง พระเวทมาอยู่ยังกลางป่าไพรนา นี่เมืองมาพอทำทานสู่ประการเบิดสิ้น มาถือศีลอยู่ในดาวดอมมาซีและลูกอ่อน ยังผ่าพรมุงค่าคิงทอนั้น แนวสิให้กะบ่มี ยังนำมาหอดพี่สิปีปนวนคอ สร้างบ่มีเมืองพอบ่อยากอายดินฟ้า เหลือสิมาขอลาสองกู้มานลูกท่านเจ้ากะสร้างนาดานสิกวนท่านอยู่บ่ไหว พลามได้ฟังเพิ่นหายตกประมาเสียสี ซ้ำถูกตีปลายข้างเอาอาสจันโอปาติโทลือสีนี้ตั้งหูดีสอดส่อง จังเม่นทายถูกต้องหามองบอนประสงค์ สร้างหูจักเลาะส่งหาติงมันแก้ว บ่แม่นแนวละเด้อกลัวสิคู่คืนให้ยืนเซอ เอาละเด้อคราวนี้ปัญญามีชัยเถือ หนีจากเสือมาพ่อแค่สิดีแย่กะสร้างมัน มาจนตอกว่านั้นบ่ได้วันสิเอาจริง เฮ็ดแล้วลิงเห็นทางวางสิหากลอนแก่แล้วจึงแลดูหน้าอาจุดตาจ้องตอบยืนตัวตรงตวาดเว้าพระคุณเจ้าอย่ากล่าวจาง ฟังความผมก่อนสานาอย่าเฝ้าว่าจาใคร ท่านส่งสินเป็นชีไพรสิกล่าวจาระวังบาง ผมเดินทางคราวนี้บัญชามีให้เข้าป่า สนชัยองค์เจ้าฝ่ายมาเชิญพระเวทเจ้าขึ้นเข้าดอกสู้ปลาง บ่แม่นผมนี้กล่าวอ้างผู้หันป่ากะคนเดียวนี่แล้ว อาสาเที่ยวทั้งหกจึงผ่านดงมาเพียง ชาวสีพีทั้งข่ายมีหลายแต่หากหลาย หลายก็หลายแต่ไม่ลำสีใสก็บ่มี ได้บักเขาผู้นี้กะกาเดียวเดินเดียว เดี๋ยวเบิ่งคนในมันคักยาสะเดาแปลงเว้าเป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า จับซ้ำเนาให้มันมวนเห็นว่าพระผมจึงไหวสิขอยังดอกนังน้ำ ลือสีนังนางำเพราะถูกสอกพลามกราบในตำนานกะยอมรับบอกว่าเทวดา ช่วย จังเอออวยให้พรามยังมียังกะโยมอบผลพลามากไหม กะโยให้นั่นสู้กิน นั่นละนาสาทายโย โอ โอ โอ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  โอ ลาติการผ่านสิ้นฟ้าสว่างเวหา พรามสิไกลจึงขอลา ห่างพระเลอสีเทา องค์มุนีจาวาพันลนาบุญบอกตะวันออกเดชีทางนี้ท่านไป เขาลูกนั้นมีซื้อไว้คันธมาดวงหอมไกลจากภูเขาหอม แม่นมหานาทีกว้าง ภูเขาหลวงอยู่ทางนาให้นากว้างใหญ่ เหลียดาดาดมูไม่ ไปนาสิหุ่งเห็น เว้นจากแล้วสิเป็นแควห้าวหิน คือดังอินปุ่นแปลงละดาดดาแนวไม้สัตว์ในไพรไหลล้น สารวนมากหมูมองนั้นอยู่ห้อมห่วยสากวางควงสวรรค์ ที่มองนั้นแม่นมองโยพระสันดร นาอ่อนซ้อนทิวทัศน์ทุกสถานแถวนี้พรามยินดีในฟังแล้วก็เลยลาตั้งท่าก้มกราบลาเพ่นฝ่ายเสสายดอกยางเดิน ลงจากนั้นถึงห้วยเข้าสวยพลาดเมือนเบือนสลนสเลือกลม ส้มโซดกกงกุย จนว่าได้ห้องโอ้ย โอดโอยเจ็บแอว เป็นมาลมส้มเซลกระไซอันทั้งเป็นเก็บเอาเองอย่าหวาน ผู้พันบังปลาแดดแยกเบิ่งอาทิตย์กลาตะเว้นขึ้นออกว่าสวย เกือบสิมุดมอดมวยโอ้สวยใหญ่แล้วจริงจริง พ่อผู้หญิงละนอกูดอกหาเอ้ยมันแสนกลุ่ม จังว่าตัณหาหุ่ม คุ้มใจให้มัวมืดเปรียบเสมือนหมอกมัว มุงมัวบ่หุ่งเห็น เท่าสิตายกะบ่เว้นหูเด่นเห็นประจา สร้างถอนอของมักแม่นสิตายกะยอมแล้วเบิดสู่แนวแล้วเก็บเมียน แล้วหมุนเวียนดอกเคลื่อนที่จอละลียานเยินเดินเข้าดอกป่าพง ถึงเขตทรงดงป่าไพนามีนานา กกกอดอกกอกันดอกเป็นชั้น เท่าวันเกี่ยวดอกเกี่ยวย้อยย้อยยัน เป็นมาลิงติงตอนย่วมยั่วดอกทั่วแดน ดอกดูดัวเรียระดาดดูสวย แสนนุ่มสาวดอกพองจวงจันคู่ คิงคอมไข่ก็คิงไข่ต้นมาคา คุ้มขับคาดอกคมไม่มูขะแนง ต้นสร้างนาวแนวมัวสมุนไพร เอเอ แพงพวยผาผากเปื่อยเป็นปุ่ม อุ่มคุ้มหอยดอกตรงเตียงตีนตัง โอนต้นเตนหั่งมินบัดย้อนแขน แตนต่อพึ่ง แมงผู้ภูมาริน บินโบยบนบนดอกไว้วนเวียนตอง ตอมตามตายตนตัวตาตี แตนต่อยตองตีนไตกะต้อยต่อ ตกขมาเต้นพันลมคูบหังแตน มือขวาตกดอกต้อยตาเต็มตั้ง แตนตำตองตาพลามตอดต้อย ตาบูดเป่าตึงต่อท่อมักตวม มือหนึ่งงม ตาตุ้มพัดตีต่อมือหนึ่งงอมาคำเบิ่งตาอันแตนตองทำมโนลงห้องหามึงเอิญโหดสวยเทียง แตนจันไลอับปีตอดวางอื่นกูบ่ห้องนี่มาตองต้อยกาตานั้นละนาสาไทยโอ โอ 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 โอโอละนอ เอาละสาลูกเว้าบ่อยากเล่าไปลาย เสียเวลาคุณยายผู้อยากฟังกันนา คันสิจะเบิดเกลียงเฟืองไฟไม่ป่าพันละนาบ่ทวนก็ลายล้วนออกมากมี เพิ่นจังได้กล่าวชี้เอิ้นว่ามหาผล แลว่าแนวไพสน ใหญ่มหันพันทรงสัตว์ในดงแดนนี้หมูหมีชะนีป่าทั้งวัวควายสั่งมาก็มามินนอกมังเมย มากหมูเก่งกวางป้าเสือเสียง อาจสดีลิงนกนกใหญ่ปานพญาสาง มาจากน้ำมาอ่างอยู่ตามทางพ่อพานมีตะการลากล้น จนอื่นอ่านบ่ไหว ชู้ชกเข้าป่าไม้ มุ่งใส่พระสันดร ถึงยามนอนกะปินแขวนดอกอูถึงไปไหม จังว่าหลายวันได้แต่เดินไพลทวนที หลายลาตีผ่านพ้นก็ถึงมองดอกป้องไม้ มือนั่นพรามลวงใหญ่ฮอดเดินเนินสวรรค์ อาจสัจจันงามงดดังผลือสีตาลภูมิสถานแถวนี้เขียวขจีดอกไม้ป่าสีหน้าหน้าเล็ดแย้มดังอินแต้มเต็มประดา เลี้ยวเบิ่งทางนั้นนา เป็นสาดอกบัวหลวง เบิดทั้งปวงคือคำที่ผลือสีเว้าโชคของเฮาจริงแจ้งบ่เสียแห้งมุนป่าโอ้สาลาพระเวทเจ้าลามเท่ายิ้มกะใจ มือนี้เขาบ่ได้ตะเว้นบายดอกผิดยาง เลิกบ่งามท่ามือหลังจังสิไปตอนเช้า ตอนนี้นางมัดสีเจ้าสิกลับมาจากป่าบ่เป็นท่าแท้แท้ถ้านางเจ้าสิบ่ยอม ลูกกับแม่อยู่พร้อมเพียรหักเสมอตา ไผสิมาพลอยพลัดส่วนสิขาดขวางไว้รอนางไปในดาวให้ถึงคราวมหาฤกษ์เมื่ออื่นเศร้าจึงควรเข้าดอกดุงของ คงสิได้อ่อนหน่อยสมดังกะใจหมายนอนพักกายอยู่บนดอยเพื่อสิคอยมันแจ้งจึงจัดแจงนอนเล่น ใจเย็นเย็นทามือไม้ สองกุมารซ้ำลูกไก่ลอยเปอร์เซ็นต์จะต้องได้ โดยแท้ดอกแน่นอน จบบทบาทสิพักผ่อนกลอนอวยโยติกามีแปดสิบพระคาถาสิอวยปลงลงเรื่องมหาผลสูญเสียง จบสำเนียงบัดฮอดดานอาวสานพักไว้ เอง สิลงแล ก่อนละเนอสิลงแล ก่อนละโย โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้